ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
อ่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็สดใสซาบซ่าแต่ยังไม่ถึงจุดไฮนะคะ
ครับ
ไฮไหมคะ
ก็ลุ้นครับลุ้น
<laughs> ไม่ลุ้นไม่ได้เลยเอาแบบแบบเนื้อเนื้อเน็ตเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันรออยู่กลุ่มเดียวพี่ม่อน
กลุ่มไหนคะอ่ะกลุ่มไหนคะ
มันรอกลุ่ม มันรอพลังงานไง
<laughs>
นี่นี่นี่ถ้าถ้าถ้าพลังงานมานี่ไปตลาดนี้กระฉูดเลยนะครับ
เออ แล้วทำไมเขากดพลังงานลงวันนี้เขากดปตทแดงตัวเดียวในกระดานนะคะ
มัน X X D เนี่ยครับพี่ม่อน
ตัวอื่น เอ็กซ์ ดี อย่างเช่น K-Bank ก็ขึ้นนะ
โอ้โหช่วงช่วงนี้จริงๆผมว่าตลาดมันมันตอนนี้มันไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะใช่เขาทำอะไรทำไมไม่ปล่อยของนะ
หรือว่าสะสมพลัง
<laughs>
แต่แต่มารอบนี้ต่างชาติไม่ได้คึกเลยนะครับมันกลายเป็นกองทุนกับกับรายย่อยนะครับที่เล่นกัน
อ๋อขาใหญ่เขาเล่นกันเอง
ขาใหญ่นะกองทุนรายย่อยอ่าอัดกันเองซัดกันเอง
กับขาย่อย อ๋อคือในประเทศเอากันเองทำกันเอง
ใช่เพราะถ้าฝรั่งมาเขาเขามีแต่จะลากพลังงานนะครับไอ้นี่ไม่ไม่มา
อ๋อใช่ใช่หุ้นที่ อืมเอ๊ะทำไมเขาไม่มาเขาหายไปไหนคุณแพท
สงสัยต้องไปอุดยุโรปหรือเปล่า
อ๋อหรือว่าเขาเก็บพลังงานมานานแล้วรอรอให้พวกนี้ดันแล้วก็ปล่อยของกันไหม
ก็มันมันก็ คือจริงสุดสุดท้ายยังไงมันก็มาพี่มอนแต่เพียงแต่ว่าเราเราต้องดูว่าจังจังหวะมันเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อื
นะครับ
มแล้วคุณแพทมองจังหวะเมื่อ
มองจังหวะเมื่อไหร่
เออเออ
จริงๆอันนี้มันมันก็พูดยากนะครับแต่ว่าถ้าถ้าถ้าดูตอนนี้มันก็มีจริงพลังงานก็มีบางตัวก็น่าน่าเก็บนะ
ค่ะ
พูดถึง
ปตทเหรอคะ
ก็ จริงๆตัวเล็กๆหน่อยก็ได้ครับมันก็ปตทมีหลายตัวใช่ไหมพี่มอน
มีท็อปนะที่ที่เห็นนะคะมีท็อปมีบางจากก็ลูกปตทนะ
ครับมีหลายตัวมีหลายตัว
อืมแล้วก็มีอะไรอีกญาติของเขาปตทสผ
อ่ามี จี ซี ปีสผ
จี ซี
ครับ
แล้วก็มีไอมีอีกตัวหนึ่งมี
โอ้มีเยอะจังเลย
IRPC ด้วย
IRPC ค่ะ
ครับ
มีห้าหกตัวคุณแพทย์จะเอาหมดเลยเหรอ
โอ้ยเราก็ก็เลือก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 เอาเลือกเอานะครับแต่ว่าไอ้ตัวปตทจะสอบพร้อมจะเหนื่อยหน่อยครับช่วงนี้มันผมว่าข่าวมัน
ค่ะค่ะเห็นมีเรื่องอยู่ ค่ะ
ใช่มันจะเหนื่อยหน่อย
เอาทางบ้านเขาคุณเลือกตัวไหนอะ
นะครับ
เอาลูกเอาหลาน
ฮะ เอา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 หลานแล้วกัน
<laughs> คุณผู้ชมค่ะหลานปตทคุณผู้ชมรู้จักไหมคะ <laughs> คุณนิรันดร์พอรู้จักหลานเขานะ
ก็มีหลานหลายคนอยู่
อ๋ออ๋อคุณมีมีหลานคนโตหลานคนตัวเล็ก
หรือเปล่า อ่ามีก็มีหลานอยู่สักสองคน
หุ้นกลุ่มปตทนี่ตัวไม่ถึงไม่ถึงสิบบาทมีอยู่นะคุณแพท
มีครับมีครับ
อืมอืมค่ะก็มีหลายตัวตัวหลานสำหรับท่านที่ชมรายการ Business Line and Life เองก็น่าจะรู้นะคะดิฉันพูดบ่อยเหลือเกินหลานปตทตัวไหน
ครับผม
เป็นตัวที่ยังไม่ถึงห้าบาท มีมีการบอกใบ้ไปเรื่อยๆนะใบ้ยี่สิบคำถามกันก่อนนะคะทำไมถึงมองตัวนี้คะคุณแพทคะ
ครับแต่แต่ผมว่ามันมันไม่ไม่ทันใจนะเพราะแต่แต่ว่าคนคนที่แล้วแล้วแต่สไตล์การเล่นเนี่ยช่วงนี้
ค่ะ
แต่แต่ช่วงนี้ที่ที่เล่นกันเยอะๆผมว่ามันก็มีหลายกลุ่มนะตอนนี้มันต้องรวบหลายตัวเลยใช่ไหมมอนคือคือดูเป็นหลายกลุ่มเพราะว่าผลผลประกอบการมันออกมาหลายตัวหลายๆกลุ่มค่อนข้างดีนะพี่มอน
อืมค่ะ ค่ะ
ยิ่งตัวตัวเล็กๆอะไรอย่างเช่นแบบอ่ะอย่างเช่นตอนนี้กลุ่มที่มัน
อ๋อคุณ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 แพทชอบตัวเล็ก
คือคือตอนนี้สามารถถามว่ามันมันมันเล่นได้หลายแนวมันตอนนี้เราจับในโครงการที่มันเห็นแล้ว The Stock Master ของบัวหลวง
ๆค่ะ
นะครับเราก็เนี่ยเราเราให้เราให้รายย่อยเอาเปิดเปิดเงินจริงเลยเปิดพอร์ตจริงแล้วก็
อ๋อ
เล่น ให้สอนสอนวิธีการเทรดเลยว่าเทรดยังไงนะครับ
แหม
อืม
สอนรายย่อยนี่ต้องเอาเงินสดมามาเล่นเลยไหม
ใช่ใช่ใช่คือให้คือเนี่ยเราคัดเลือกมายี่สิบแปดคนคือทุกคนเนี่ยวางวางเงินสดจริงเลย
อ๋อค่ะ ไปด้วยได้ไหม ต้องมีพอร์ตเท่าไหร่คะคุณแพท
แสนหนึ่งแสนหนึ่ง
อ๋อได้ได้ได้ขอขอขอเล่นด้วย
อ๋อเต็มแล้วพี่มอนเต็มแล้ว
เต็มแล้วอย่างนี้กันเราละ
ตอนตอนนี้เขาเขาเขาแข่งกันอยู่นี่เขาเขาเลือกหุ้นกันมันเลยพี่มอน
เออ
ตอนนี้
แหมเผื่อวันหลังจะได้ไปเลือกให้ด้วย
โอ้โหก็นี่เขาเปิดพอร์ตให้ดูเลยพี่ม่อนแต่ละคนนี่คือเลือกเลือกพอร์ตกันขึ้นมาเพราะเราสอนวิธีการวันวันแรกคือช่วงนี้จริงๆถามว่าผมว่าถ้าใครเล่นเล่นตามเป็นๆนี่ได้ได้เงินเยอะนะพี่ม่อน
ค่ะ อ๋อเออดีดีเนาะ เพราะต้องมีอาศัยเครื่องมือทฤษฎีของคุณแพทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สูตรสูตรของคุณเขาจะมีสูตรของเขานะคะคุณผู้ชมกับทางบัวหลวง
คือคืออย่าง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 ตอนนี้ถ้าถ้าใครถามว่ามีมีคนถามเยอะนะพี่ม่อนถามว่าไอ้หุ้นเล็กๆขึ้นขึ้นเยอะขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเล่นตามได้ไหมใช่ไหมพี่ม่อน
อ่า อ่าอ่า ค่ะ
จริงๆตามได้นะครับเพียงแต่ว่า มันมันมันมีวิธีการตามไงอย่างใน Stock Stock Master เนี่ยเวลาเราเราสอนสมมติว่าคุณจะเล่นหุ้นเล็กเงี้ยคุณต้องกระจายความเสี่ยง
แบบไหนคะ
เช่นแทนที่จะเล่นตัวเดียวจัดหนักทีเดียวถ้าพลาดนี่เจ๊งเลยถูกไหมพี่ม่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่อย่างเงี้ยเราบอกอ่ะคุณเลือกห้าตัวสิ
ค่ะ
พอเลือกห้าตัวเนี่ยแล้วแล้วแล้วดูสัญญาณที่ตัวตัวที่ขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
พอพอเลือกสัญญาณตัวที่ขึ้นพอเลือกตัวที่ขึ้นปั๊บเนี่ยเราก็วางสุดจุด stop loss เช่นใช้ตัวตัว trend line เนี่ยเป็น trailing stop ตามราคาขึ้นไปนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้ว หรือว่าบางคนบอกว่าถ้ารับความเสี่ยงได้เยอะเนี่ยบางทีบอกถ้าถ้าถ้าราคาขึ้นเนี่ย แล้วมันไม่ย่อเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะถือไปเรื่อยๆคือ
ค่ะ
let profit run ไปเรื่อยๆซึ่งอย่างนี้เนี่ยบางตัวเนี่ยช่วงนี้ทุนมันพุ่งค่อนข้างเยอะถูกไหมม่อน
เออ อืม True กับ Jazz อ่ะยก case study สองตัวเลยค่ะ
อ่าพูดอย่างเงี้ยยกตัวอย่างสมมติว่าคุณคุณคุณซื้อมาแล้วถามว่าออกตรงไหนถูกไหมพี่ม่อน
ค่ะ
คือตรงเนี้ยมันมันก็ต้องต้องดูว่าเออคุณคุณแล้วคุณอยากใช้วิธีการออกด้วยด้วยวิธีเทคนิคไหมคืออย่างอย่างเช่นอย่างเนี้ยที่ที่เราสอนเนี้ยการใช้เทคนิคในการออกก็ทำได้ อย่างแรกก็คือยกยกไอ้ตัว trailing stop ตามก็คือยกยกเส้น moving average ตามถูกไหมพี่ม่อน
ค่ะค่ะ
อืมครับผม
ถ้าถ้าราคามันหลุดเส้นปั๊บเนี่ยเราก็โอเคขายทำกำไรก็คือว่าถือว่าขึ้นมาพอสมควรก็ก็ขายได้ถูกไหมครับหรือ
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นอีกวิธีหนึ่งอ่ะหลายคนบอกเอ้ย ถ้าต้องการความความเสี่ยงที่จำกัดจริงๆเนี่ยบางบางคนก็ คำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่ม่อน
ค่ะ
เช่นยกตัวอย่างว่าอ่ะเช่นก็บอกว่ารับความเสี่ยงได้สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าราคาย่อเกินสิบเปอร์เซ็นต์ขายหุ้นนั้นทิ้ง
อืม
อืมครับผม
ถูกไหมครับแล้วแล้วอย่างเงี้ยเวลาคือคือหุ้นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปมันจะเป็นมันจะขึ้นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นหยักๆขึ้นจึ๊ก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 ขึ้นไปถูกไหมครับพี่ม่อน
ค่ะค่ะค่ะ
พอมันขึ้นขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหุ้นอยู่ในขาขึ้นแล้วเนี่ยมันมันไม่ย่อสิบเปอร์เซ็นต์หรอกพี่ม่อน
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ประเด็นคือสมมติว่าเราเลือกหุ้นตัวหนึ่งมันเป็นแค่หนึ่งในห้าของของพอร์ตคือยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเขาเสียจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เขาเสียในพอร์ตแค่ประมาณสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมันเป็นวิธีการเทรดที่ control ความเสี่ยงพี่ม่อน มันเป็นการเทรดแบบเป็น portfolio คือคือเลือกหุ้นแล้วเทรดเป็นพอร์ตคือคือคือไม่ใช่แบบนึกวันดีคืนดีใครเชียร์หุ้นมาซื้อตามไม่ใช่แต่เรามองไว้แล้วว่าเราเราเล็งว่าโอเคสมมุติว่าหุ้นหุ้นซื้อเพราะว่าสัญญาณเทคนิคมาราคาเบรกทำ
อ่าค่ะ ค่ะ
new high แล้ว มี volume อะไรเงี้ยเราสามารถตามพอตามได้เนี่ยเราก็ต้องเราก็รู้วิธีแล้วว่าโอเคเราจะแบ่งยังไงแบ่งความเสี่ยงยังไงซึ่งอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครสามารถที่จะทำเป็น
ค่ะ
portfolio ได้เนี่ยครับความเสี่ยงในการในการลงทุนเนี่ยมันจำกัด
เออเออมันก็ดีเนาะดีดีเหมือนที่คุณแพทบอกอะ
ใช่ครับใช่
ก็เลือกหุ้นในการลงทุนอย่างน้อยก็คือประมาณห้าตัวใช่ไหมกระจายไป
ใช่ครับสมมุติว่ามีแสนหนึ่งมันก็ต้องลงอย่างตัวละสองหมื่นอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้อัดเต็มว่าโอ้มีแสนหนึ่งเล่นตัวเดียวอัดตุชหมดเต็มที่หมดเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิด
อืมอืมอืม อ่าอ่าดีดีค่ะ เจ๊งหมดเออ
ถ้าเกิดเสียไหมมันอาจจะเสียทีสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นนี่ก็เจ๊งไปเลยถูกไหมมัน
อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นหนึ่งในห้าเนี่ยอ่ะตัวหนึ่งอาจจะเสียเสียไปแต่เวลามันเสีย
เออเออเออใช่
เสียสิบเปอร์เซ็นต์ของตัวนั้นน่ะมันเป็นส่วนเล็กๆของพอร์ตนั่นเองมัน
เออ แล้วก็ลอยตัวที่กำลังขึ้นมารอกันมา
ใช่คือ
เกลี่ย
การเล่นหุ้นมันต้องผมว่ามันมันต้องมันต้องมีเราเราต้อง ยังไงล่ะคือใจเย็นพอนะพี่มอนคือไม่ใช่แบบอยู่ดีแบบเอ้ยยังไม่ขึ้นเราซื้อไปละมันจะแบบเอ้ยอ่ะสัญญาณยังไม่มาเลยคุณเข้าไปก่อนละถูกไหมครับแล้วบางทีแบบว่าอ่ะสัญญาณสรุปว่าตกลงสัญญาณไม่มานี่ก็ซวยไป
ค่ะค่ะค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะค่ะ อืมก็แป๊กเออแป๊กไปเออเป็นขาลงไป
นะครับก็กลายเป็นขาลงไป ครับ
อืมค่ะแล้วคุณท่านที่มีหุ้นยี่สิบสามสิบตัวแล้วคะ
ก็จริงๆถามว่าเลือกเลือกไว้เลือกตัวก็ได้นะพี่มอนแต่ถามว่าเวลาสัญญาณมาเนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้จะมาพร้อมกันทุกตัวถูกไหมพี่มอน
ค่ะ
เวลาเวลาเราเลือกทีมดเลือกทีสิบยี่สิบตัวเรามานั่งดูเรามาเฝ้าดูถามว่าซื้อตัวไหนก็ซื้อตัวที่มันเบรก
อืมอืมอืม
แล้วก็ ซื้อตัวที่มี volume สมมติเบรกแล้วมี volume อย่างเงี้ยเบรกก็คือว่าราคามันทำ
อ่าใช่ค่ะ
new high นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราเราก็สอนวิธีการตี trend trend line ถูกไหมพี่มอนการใช้ trend line ซึ่ง
ค่ะ
trend line มันตีได้สองแบบจะตีแบบถ้าตีแบบ safe หน่อยก็ตีแนวแนวนอนซึ่งแต่แนวนอนเนี่ยเวลามันเบรกเนี่ยถามว่ากว่าจะเบรกมันช้าถูกไหมพี่มอน
ค่ะ
คือการแต่การซื้อ new high เลยซึ่งซึ่งหลายคนแบบทำใจไม่ได้นะซื้อ new high แต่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 ถ้าคิดดีๆการซื้อ new high คือคือซื้อแล้วมันขึ้นถูกไหมพี่มอน
ใช่ใช่คือมันไม่ต้องรอไง
ใช่คือคืออย่างเงี้ยมันเป็นวิธีการ
แต่บางท่านกลัวติดดอยบางท่านจะกลัวติดดอย
อ๋อแต่ว่าคือผมว่าอ่ะถ้าถ้าติดดอยจริงเนี่ยเราเรามีจุดจุด stop loss เส้นประมาณแบบ
อ๋อเออ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของตรงนั้นซึ่งซึ่งเป็น
ค่ะ อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเท่านั้นเองถ้าพูดถึง
อ๋อก็ดีเนาะเอออย่างนี้ไม่ต้องรอนานให้อึดอัดใจ
คือซื้อแล้วขึ้นเลยไงพี่มันแต่ถ้าถ้าไม่ขึ้นทำไง
ค่ะค่ะ
cut ทิ้งก็คือ
เออเออ stop ไป
มันก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งวันนี้มีก็เลยมีมีหนังสือพิมพ์มาสัมภาษณ์แล้วก็เอาเอา
ค่ะ
Stock Master มาถามว่า mindset คุณเป็นยังไง
ค่ะ
เราเราก็เราก็เล่าให้ฟังว่าเขาเขาเล่าเรื่องวงจรอุบาท วงจรอุบาท
คือคืออะไรวงจรอุบาทคะ
วงจรอุบาทก็คือว่า เดิมทีอย่างเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะมาโครงการ The Stock Master อย่างเงี้ยสมัยก่อนเขาก็เล่นอยู่แล้วแต่เล่นแล้วเจ๊งคือว่าคือเวลาใครเชียร์หุ้นเข้ามาเนี่ยเขาก็เก็บหุ้นเข้ามา
ค่ะ
เก็บเข้ามาเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดหุ้นหุ้นไหนเนี่ยราคาขึ้นกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เขารีบเขารีบขายทิ้งที่มันนึกภาพออกไหมแต่ว่าพอหุ้นไหนไม่ดีเขาเก็บเข้าพอร์ตไปเรื่อยๆเขาเก็บเข้าไปเรื่อยๆแล้วแล้วพอหุ้นไหนดีขายทิ้งสรุปว่าพอผ่านไปสักสักปีหนึ่งอ่ะในพอร์ตนี่หันมาดูนี่คือเละทั้งพอร์ตเลยเพราะว่าเก็บแต่หุ้นห่วย
ค่ะ ค่ะ อืม อืมอืม อืมแบบซื้อ
เก็บแต่หุ้นขาลง
กะซื้อเฉลี่ยอะไรประมาณนั้นนะนะอืม
ครับแต่หมายหมายว่าคือหุ้นหุ้นห่วยก็เก็บหุ้นห่วยก็เก็บหุ้นดีขายทิ้งหุ้นดีขายทิ้งสรุปว่า
โอ้โห
พอเวลาผ่านไปในในพอร์ตคุณมันกลายเป็นพอร์ตวงจรอุบาทคือ คือมีแต่หุ้นห่วยอะพี่มัน
อืมค่ะค่ะค่ะ
หุ้นขาลงมันก็ลงไปเรื่อยๆถูกไหมครับคือพวกนี้คือมันมันต้องมันต้องมันต้องชัดเพราะเพราะจริงแนวทางมันมีหลายแบบนะครับซึ่งซึ่งอันนี้อันนี้พูดในแนวทางของ
ค่ะก็ต้องรับ
trader อย่างนั้น
ค่ะค่ะคุณแพท
trader เลยนะครับคือหมายว่าซื้อแล้วต้องขึ้นไม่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 มีการถือ
ไม่มีถือหุ้นอย่าถือใช่ไหมคะ
นะครับ อ่าถือถือเฉพาะว่าถือเฉพาะขาขึ้นแต่ถ้าหยุดขาขึ้นปั๊บขายเลยคือมันก็เป็นวิธีการแบบหนึ่งที่ถามว่าทำได้ไหมเพราะว่าอย่างเนี้ยอย่าง
อืม
Stock Stock Master ที่เราสอนเราสอน trader เพราะอะไรเพราะว่ามันเล่นแข่งกันแค่สองเดือนแล้วก็ใช้เงินจริงถูกไหมพี่ม่อน
อ่า
คือสิ่งสำคัญเราต้องดูว่าให้คุณ control ความเสี่ยงเป็นเปล่าถ้า control ไม่เป็นก็คือ คุณแพ้แน่นอนแต่ถ้า control เป็นอย่างเงี้ยคุณก็คุณก็ limit ความเสี่ยงจำกัดอยู่แล้ว แต่ส่วนว่าจะชนะหรือแพ้อยู่ที่มุมมองและและการตี trend line ว่าคุณตีแล้วแม่นหรือเปล่าตีแล้วหุ้นขึ้นจริงหรือเปล่าถูกไหมครับ
ค่ะค่ะท่านั้นเองกลยุทธ์นะคะคุณแพทย์พอดีเวลาเราน้อยกลยุทธ์ช่วงนี้คือหุ้นขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จุดนะคะกำลังแตะนิวไฮ กลยุทธ์ก็คือคือคือยังไงสำหรับการถือครองหุ้นตอนนี้
ครับ คือช่วงนี้หุ้นหลาย ๆ กลุ่มนะผมผมว่าไอ้หุ้นที่ถือยาวได้มันมันเหลือแค่อย่างเท่านั้นนะถ้าถ้าเกิดจะคุณคุณจะเก็บแล้วแล้วเก็บระยะยาว
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย ผมว่ามันก็ต้องเล่นรอบแบบพี่มันมันก็ต้องดูว่า
ขึ้นมาก็ขายอ่า
เพราะมันขึ้นเยอะอะอย่างอย่างหลายหลายๆตัวที่เวลาขึ้นมันขึ้นกระถูดเลยพี่มัน
ค่ะ
ขึ้นดีแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ของ
อืม ค่ะได้ค่ะคุณแพท
ของราคาอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยต้องต้องหาต้องหาจุดขายทำกำไรเพราะว่า
อืมอืมอืม อ่ะ เอาอย่างนี้คุณแพท คุณต้องคุยกับแฟนๆรายการพี่ยาวเต็มวันเลยไหม
ครับ โอ้โห
หรือครึ่งวันได้ไหมเพราะคุณมาพูดแค่สิบยี่สิบนาทีไม่ทันแน่
เอาขนาดนั้นเลยฮะ โอ้โหไม่ทันไม่ทัน
เอาเอางี้ไปเจอคุณที่แบงค์เทพหรือที่บัวหลวงก็ได้เดี๋ยววันไหนว่างๆคุยกันหน่อย
ครับ ได้ได้พี่บอล
เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ดีมากที่จะให้เป็นกลยุทธ์กับนักลงทุนไทยนะคะคุณพัฒน์ค่ะ
เอาเอาเป็น Stock Master on ฮะ Business Line and Life
น่าน่านั่นไม่ได้ไม่ได้แฟนๆรายการพี่ต้องเจอหน้าเจอตาคุยเห็นหน้าตาคุณแพทดูว่าสายตาคุณแพทจริงใจหรือเปล่า
โอ้โห ล็อกแรกล็อกแรกไม่ใช่พี่มัน
ลองแรกลองแรกค่ะค่ะอ่าอ่าหุ้นปตทดิฉันจะเฉลยใน M News Fund ก็แล้วกันใครที่อยากรู้ว่าหลานปตทเป็นใครเข้าไปดูย้อนกัน
ครับผม
เดี๋ยวจะเฉลยให้ดูกับคุณแพทก็แล้วกันนะมีคนรอดูเราอยู่นะว่าหลานเป็นใครอ่ะหลานปตทอ่ะ
ครับ อ๋อ หลานนี่ต้องเก็บยาวเลยนะ
เก็บยาวราคาไม่ถึงห้าบาทบอกใบ้ไปแล้วนะ เป้าหมายเท่าไหร่หลานของเขาที่คุณมองค่ะ
โอ้ยผมผมไอ้ตัวนี้ผมผมมองเรื่องเก็บเก็บค่อนข้างยาวนะครับผมมองรอบรอบที่ยาวกว่าว่าไม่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 ซื้อแนว
เออประมาณเท่าไหร่คุณแพท เออ
trader นะถ้าซื้อแนว trader มันต้องซื้อตอนมันมันเบรกถูกไหมครับ
ค่ะ เอายาวเท่าไหร่คะคุณแพทคะ
ก็เป็นปีอะ
สักสองปี
ก็ก็เก็บเก็บไปได้ครับได้
สองปีร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
โอ้โหเอาถามถามตรงตรงไปหน่อยมั้ย
ไม่ได้เพราะคุณแพททำสีไทยจากเก้าบาทมายี่สิบสามบาทแล้ว
โอ้ยอันนั้นอันนั้นถือผมถือเป็นปีเลยพี่มัน
เออใช่คุณแพทก็ถือหุ้นสีไทยมาเก้าบาทมายี่สิบสามหุ้นตัวนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปดูใน M New Fund นะคะคืนนี้
ครับ
เพราะเราบอกตัวนี้ไม่ได้ ค่ะคุณแพทเดี๋ยววันไหนว่างๆเจอเจอกันนะเพราะรายการเราเวลามันน้อยจริงๆแต่ว่าข้อมูลที่คุณแพทให้เป็นสิ่งที่ดีมาก
ได้ครับได้ก็จริงๆพูดเป็นแนวแนวได้เลยว่าอย่างแนวไหนควรจะเล่นแนวไหนซึ่ง
ค่ะเพราะว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่ของคุณฮิรัน
ครับ
ทำตามที่คุณแพทแนะนำกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ในพอร์ตอยู่แล้วตอนนี้
ก็โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
อืมคุณฮิรันบอกดีมากแอบไปดูพอร์ตคุณแม่เขียวหมดเลย
เขียวหมดเลย
เพราะตามคุณแพทนี่แหละ
ครับแต่ต้องอดทนนะตามแนวทางผมที่อดทน
ได้ ใช่ใช่ตามคุณแพทมาสองปีแล้วเห็นบอก
ครับ
ค่ะได้ขอบคุณมากนะคะคุณแพทค่ะ
ครับพี่มาศครับผม
ค่ะค่ะเสียดาย
ขอบคุณ